ฮัลโหล ฮัลโหล หมกไข่ให้เบิ่งเด้อ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายวิไลมักม่วนสิมาเฮ็ดหมกไข่ หมกไข่ไก่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เครื่องที่เพิ่นใส่หมกไข่ก็มีไข่ ต้นหอมบั่ว ใบตอง ใบตองกล้วย ใบตองกล้วยก็จะเอาใบตองกล้วยใบอ่อนๆ ที่ว่ามันก็ยังบ่ทันมายออกจากกันเทื่อ ยอดอ่อนๆ ยอดดัวๆ ยอดอ่อนๆ บ่ทันมายออกจากกันเทื่อ มันก็จะเป็นพันๆๆ แบบนี้อยู่เพื่อนๆ เอาก็เอาแบบนี้ ขั้นตอนทีแรกก็สิเอาไข่นี่มาทับใส่ถ้วยซะก่อน ไข่ก็จะบ่ให้มันแตก ไข่นี่มันก็อยากร่วนแด่แล้วพี่น้อง พอไข่นี่ก็สิจ่งพอประมาณนี้ จะไว้นึ่ง เฮ็ดนึ่งไข่กินอีกมื้อ จะบ่ได้ถิ่มเด้ แบบนี้ก็ร่วนแด่แล้วพี่น้อง ไข่ซื้อมาโดนแด่แล้วก็ร่วนแด่ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็พอกินได้อยู่ บ่เป็นหยัง บ่ได้บูด บ่ได้เสีย บ่ได้ นี่แม่นแจ่วตำหมากเผ็ด ตำหมากเผ็ด ต้นหอมบั่ว ซอยใส่ หั่นใส่ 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 ก็สิหั่นใส่เป็นชิ้นๆ พอประมาณนี้แหละ เกลือก็ใส่อีกหน่อยหนึ่ง ตามไปด้วยแป้งนัว หรือว่าผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เทลงใส่ คนๆๆๆ บ่วงเอาช้อนนี่แหละ คนๆๆ ตีให้มันเข้ากัน ต้นหอมบั่ว มะเขือ เกลือ แป้งนัว เข้ากันกับไข่ไก่หั้น ขั้นตอนการห่อ ตีไข่แล้วเรียบร้อยก็มีวิธีการห่อ การห่อก็สิเอาใบตอง ใบตองอ่อนๆ แบบนี้แหละเพื่อนๆ ใบตองที่ว่ายังบ่ทันแผ่ทันมายออกเทื่อหั้น ไข่ลงใส่แบบนี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวๆๆๆ เกือบออกแล้วเพื่อนๆ <laughs> เป็นจั่งใดหมกไข่ ก็สิพอประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ใบตอง ใบกล้วยก็สิเอาใบตองอ่อนๆ โอ้ บ่งามเด้ปานใดก็อย่ามันเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำ ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ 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 ปั๊บ เข้าแบบนี้แหละเพื่อนๆ หมกไข่ก็สิเฮ็ดพอประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ก็สิเฮ็ดพอประมาณนี้ อันว่าเสร็จเรียบร้อย อันนี้หมกไข่ ที่ไม้แทงปึ๊บ ปึ๊บ ได้อันเดียวบ่ได้ก็สองอันแทงปึ๊บ ขัดกันแบบนี้เพื่อนๆ ก็เป็นจั่งใดหมกไข่ นี่แหละห่อหมกไข่ ห่อหมกไข่ของยายวิไลมักม่วน ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเอาไปหมกไฟ ก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละเพื่อนๆ ปึ๊บ ก็สิใส่ไฟไปแบบนี้แหละ พอประมาณนี้มันก็น่าจะสุกแล้วเพื่อนๆ น่าจะสุกแล้ว พอประมาณนี้ ถอดออกปึ๊บ กันมาเบิ่งนำกันเพื่อนๆ หมกไข่ หมกไข่ไก่ก็สิเป็นพอประมาณนี้เด้อเพื่อนๆ บ่คาเกือบไหม้แล้ว หมกไข่ หมกไข่ไก่ ตาแซ่บ ตาแซ่บ หอมหอม ใบตองก็เอาใบตองอ่อนๆ ใบตองกล้วยที่ว่ามันยังพัน ยังบ่ไหม้ ยังบ่ทันบาน ใบตองกล้วยยังบ่ทันบาน เป็นพอประมาณนี้เด้ นี่แหละหมกไข่ หมกไข่ไก่ เว้าเกือบบ่ได้ แซ่บคัก อีหลี แซ่บอะโหล แต่ว่าแนะนำให้ใบตองกล้วย มันต้องเอาใบตองกล้วยที่ว่าอ่อนๆ มันยังตูมอยู่ บ่ทันบานเทื่อหั้น มาเฮ็ดมันจั่งจะน่าแซ่บ แล้วก็มีกลิ่นหอมพร้อมเพื่อนๆ เอา ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบยายวิไลมักม่วนนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายวิไลมักม่วนได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีก บาย.